พื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับถึงไร่ไหมครับ
ประมาณ เกือบเกือบไร่ครับผม
เกือบไร่เนาะเกือบไร่เดิมทีก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำเกษตรแปลงสวยๆแบบนี้
ครับผม
เดิมทีเป็นพื้นที่อะไรมาก่อน
ปลูกมันครับผม
อ๋อเป็นปลูกมันสำปะหลัง
ครับผม
สวัสดีทักทายทุกคนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมเข้าสู่ช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับจะเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผมทั้ง2ช่องทางครับ Facebook Fanpage บ้านบ้านอีสาน Channel แล้วก็ทางช่องทาง YouTube แห่งนี้นะครับผมฝากไว้ ทั้ง2ช่องทางเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตีกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมบ้านบ้านอีสาน Channel พาทุกท่านครับผม มาดูมาชมครับไอเดียการออกแบบแปลงเกษตรแบบผสมผสานนะครับพิกัดวันนี้เราก็อยู่กันที่ อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเช่นเดิมเช่นเคยครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชม มาดูมาชมแล้วก็พบกับเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ครับผมโอเคครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้อยู่กับเจ้าของพื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยสัมภาษณ์สอบถามกับเจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ ชื่อมานพครับผม
ชื่อมานพชื่อเล่นมีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อนพครับ
ชื่อนพเนาะ
ครับผม
ผู้ปกครองนะครับอันนี้เป็นผู้ปกครองของนักเรียนนะครับผมวันนี้ก็ มีโอกาสได้มา เข้ามาเยี่ยมชมที่สวนผักตรงนี้นะครับผมพื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับถึงไร่ไหมครับ
ประมาณ เกือบเกือบไร่ครับผม
เกือบไร่เนาะเกือบไร่เดิมทีก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทำเกษตรแปลงสวยๆแบบนี้
ครับผม
เดิมทีเป็นพื้นที่อะไรมาก่อน
ปลูกมันครับผม
อ๋อเป็นปลูกมันสำปะหลัง
ครับผม
ก็เลยทำไมถึงได้ เปลี่ยนจากการปลูกมันมาปลูกเป็นเกษตรแบบนี้
ก็ลองทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงดู
อ๋อ
<laughs> ลองปลูกหลายๆอย่างแต่ว่า
ครับตอน
เป็นคนชอบปลูกแล้วด้วยครับผม
อ๋อเป็นคนชอบปลูกอยู่แล้วด้วย
ครับผม
เดิมทีก็คือเคยเป็นพื้นที่สำหรับการปลูกมันสำปะหลังอยู่
ครับผม
นะครับก็คือปลูกทั้งหมด1ไร่เหมือนกันประมาณนี้เหมือนกันใช่ไหมครับเดิมทีก่อนหน้านั้น
ครับผม ครับผม
แล้วก็เลยลองเปลี่ยนดู
ครับ
จากมันสำปะหลังมาเป็นผักแนวนี้ดู
ครับผม
ปลูกมานานหรือยังครับ
ก็ ที่ตรงนี้เพิ่งจะเริ่มปลูกครับผมเมื่อก่อนปลูกอยู่อีกแปลงหนึ่ง
เพิ่ง อ๋อแต่ก็คือเดิมทีก่อนหน้านี้
ตอนนี้เพิ่ง ก็ปลูกอยู่
ปลูกอยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าเพิ่งมา
ครับผม
แปลงนี้คือเพิ่งมาปลูกมีปลูกอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็มี <laughs> โอ้ยหลายอย่างมีถั่วฝักยาว
มีถั่วฝักยาว
ถั่วพูมะระ
ครับ
บวบข้าวโพด แฟงมะละกอแตงโม
อืม
ผักบุ้งจีน
ครับ
ฟักทอง
โอ้เยอะเลย
แตงฟ้าแตงล้านหลายเกือบทุกอย่าง
โอ้เกือบทุกอย่างครับนะพื้นที่ตรงนี้นะครับประมาณเกือบเกือบไร่นะครับแต่ว่าใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์
<laughs> ครับผม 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 เต็มพื้นที่เลย
ได้ ได้มากเลยนะครับเรียกว่า
ครับผม
ใช้พื้นที่เขาเรียกว่าทุกตารางนิ้วเนาะ
ครับผม
<laughs> ทุกตารางนิ้ว
ทุกตารางนิ้ว
คือปลูกได้ทุกอย่างครับนี่ครับ ก็ลองดูนี่ครับ
นี่มะเขือมะเขือก็
ตรงนี้ก็จะเป็น
100กว่าต้น
มะเขือนี่100 กว่าต้นมะเขือได้เก็บไปยังครับ
เพิ่งเริ่มเก็บครับเก็บได้ตอนนี้ก็ได้เมื่อวันก่อนก็ได้ไป10 โล
โอ้วันก่อนได้10 โลเลย
ครับ
อืม
เพิ่งเริ่มเก็บจะรอต้องรอให้ต้นโตอีกถึงได้เยอะ
ว้า อ๋อแสดงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาโตมากกว่านี้ก็แสดงว่าเขาก็จะได้เยอะกว่านี้อีก
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ประมาณ10 โลขายเองด้วยใช่ไหมครับ
ก็ขายเองแล้วก็ มี เมื่อเช้าเมื่อวานแม่ค้าเขามารับไปห้าเอาแบ่งไป5 โล
อ๋อขายเองด้วยแล้วก็มีแม่ค้ามารับด้วยตอนนี้อยู่กิโลกรัมละเท่าไหร่ครับ มะเขือ
ตอนนี้ขายตอนนี้มะเขือตอนแรกมะเขือแพงตอนนี้ลงมะเขือราคาลงมาเหลือขายปลีกอยู่ที่30 35
อืมต่อกิโลหรือว่าอะไรครับต่อโลโอ้
ใช่ครับ ครับผม
โลละ30 35ก็ถือว่า เยอะอยู่นะ <laughs> นะ
เยอะแต่ถั่วราคาแรงเมื่อวานถั่วราคาขึ้นมา ตอนนี้ถั่วราคาส่ง60 บาทอะ
อื
ต่อโลนะครับตอนนี้ถั่วแพง
มโอ้ โลเดียว50 บาท 60 บาท
หก ครับผม
ปาโท
ถั่วแพงเพิ่ง
ถั่วตัวนี้มาแรงนะครับนี่ถั่วมีประมาณกี่ร่องครับฝั่งนี้จะเป็นถั่วนะครับนี่ฝั่งนี้จะเป็นถั่ว
ถั่วมีอยู่ห้าร่องแล้วก็แปดร่องครับผม
8 ร่องแล้วก็มีตรงนี้ด้วยเนาะ
ครับแปดร่อง
ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยครับผม มีหลากหลายครับ
เยอะเยอะ
นอกจากผักแล้วก็ยังมีปศุสัตว์เลี้ยงสัตว์ด้วย
ครับ
เลี้ยงสัตว์ครับก็จะเป็นไก่เนาะ
ครับผมเกีย
ที่จะเป็นไก่ชนใช่ไหมครับ
ไก่ชนครับผม
ไก่ชนเขาเรียกพันธุ์อะไรครับแบบนี้
ตอนนี้มีก็เลี้ยงอยู่สายพันธุ์พม่า
สายพันธุ์พม่า
ครับผม
อย่างเดียวเลย
ครับผม
อืมตอนนี้มีอยู่ประมาณกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีอยู่แปดตัวแต่ว่าเพาะอยู่ที่บ้านอีกก็เยอะ <laughs> เพาะอยู่ที่บ้านนู้น
อ๋อ
อันนี้ไก่หนุ่มจะมาขังไว้นี่
อ๋อไก่หนุ่มจะอยู่นี่อยู่นี่คือ 8 ตัว
ครับผมไก่เพาะจะอยู่อีกที่หนึ่ง
อ๋อครับ
ครับผม
ก็ มีการเพาะขายด้วย
ครับผม
ครับผมใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับผม ไก่สายพันธุ์พม่าครับสำหรับเอาไว้ชนอย่างเดียวเนาะ
ครับมาชนอย่างเดียว
ไม่แนะนำเอาไปต้มกิน <laughs> ไม่มีใครกินนะครับไก่ชน ครับผมเป็นเขาเรียกว่ากีฬา
ใช่ครับผมกีฬา
นะครับ เพื่อความบันเทิงแล้วแต่คนชอบ ตอนนี้ถ้าพ่อขายตัวเล็กๆเลยประมาณ เท่าไหร่ครับ
มัน แล้วแต่ครับตอนนี้มันไม่ค่อยมีราคาเพราะว่าช่วงโควิดมัน
อ๋อ
มันไม่มีสนามชนไก่
อ๋อ
ไก่ก็เลยราคา drop ลงมา
อ๋อไข่ไก่ก็เลย drop ลงมา
ครับผมก็เลยเลี้ยงเลี้ยงรอไว้
เลี้ยงรอไว้ก่อน
ครับผม
ไก่นี่ก็คือก็ยังตอนนี้ก็ยังมีคนมาสนใจอยู่เนาะ
ก็ขายเรื่อยๆครับ
ก็ขายเรื่อยๆอ๋อเมื่อก่อนแสดงว่า
แต่ไม่เหมือนเมื่อก่อน <laughs> เมื่อก่อนได้ขายครับแทบทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์เลย
ไม่
สูงสุดที่เคยขายได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ตวง เคยขายได้ก็โอ้หลักหมื่นฝ่าเกือบ 20,000
หลักหมื่นโอ้
แต่ซื้อมาก็แพงอยู่เหมือนกัน
ครับ
ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาก็แพง
ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วเราก็มาเพาะขายประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมก็จะเป็นไก่พม่าส่วนใหญ่ที่เขาเอาไปก็จะเป็นไก่หนุ่มเนาะ
ใช่ครับไก่หนุ่ม
ประมาณไก่หนุ่มนะครับอันนี้ในส่วนของไก่แล้วก็มาทางด้านนี้ครับ
<laughs>
ตัวเล็กๆสีสันสวยงามนี่อันนี้คือนกอะไรนะครับเนี่ย
นกหงส์หยกครับ
หงส์หยก
ครับผม
หงส์หยกมีประมาณกี่ตัวครับ
ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้ามายังน้อยมีอยู่แค่หกตัวตอนนี้หกตัว
มีอยู่ประมาณ6ตัวอันนี้ก็เพาะเพื่อที่จะขายเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
แสดงว่าเขามีราคาช่วงนี้
นกหงส์หยกมีหลายราคานะครับมีหลายพันธุ์มีสายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์ฮอลแลนด์ อันนี้สายพันธุ์ฮอลแลนด์
อ๋อ อ๋อนี่สายพันธุ์ฮอลแลนด์
แต่ถ้าสายพันธุ์อังกฤษจะแพง
ครับ
สายพันธุ์อังกฤษ คู่หนึ่งก็3,000 4,000นะ
โอ้
อันนี้
อันนี้ซื้อมาคู่เท่าไหร่
อันนี้คู่หลักร้อย
คู่หลักร้อย
ครับผม
อ๋อ ก็นี่ครับประมาณนี้เลย เวลาเราเลี้ยงยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็เป็นอาหารข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่าง
ครับแต่กินไม่ค่อยเปลืองแล้วก็ส่วนมากที่เขาชอบกินคือดอกกะเพรา
ดอกกะเพรา
ครับผม
อ๋อชอบดอกกะเพรา
ใช่ ใช่ครับ
ให้ทุกวันไหมครับหรือว่าอาทิตย์ละครั้งหรือว่า
ถ้าเรามีเราก็ให้ทุกวันถ้าไม่มีก็แล้วแต่เป็นบางวัน
อ๋อให้ทุกวัน ครับ ง่ายๆสุดเลยเขาจะกินอะไร
ก็กินข้าวฟ่าง
กินข้าวฟ่าง
ครับผม กินแค่อย่างเดียวข้าวฟ่างกับดอกกะเพรา
ครับ นี่ก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นี่ครับผมก็ ประมาณนี้ครับนอกจาก นกแล้วเห็นว่าจะมีการเลี้ยงปลาอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มีการเลี้ยงปลาปลาจะเลี้ยงปลาอะไรครับ
ก็จะปล่อยปลาดุกกันแล้ว
อ๋อปล่อยปลาดุกนี่บ่ออยู่ตรงโน้นนะครับบ่ออยู่ตรงโน้น
ครับผม
นะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับไอเดีย แปลงเกษตรผสมผสานนะครับปลูกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับประมาณนี้เลยนะครับ
เพลินเดย์
นี่เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันครับผมเผื่อว่า จะเกิดประโยชน์กับ ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามารับชม อยู่ในขนาดนี้นะครับผมตรงโน้นก็จะเป็นฟักทองใช่ไหมครับตรงโน้น
ครับผมฟักทองแล้วก็กำลังลงแตงร้าน
ฟักทอง มีแตงร้านด้วย
แล้วก็มะเขืออีกลงมะเขือต้นเล็กอีก
ฟักทองเป็นพันธุ์อะไรครับ
ฟักทองเป็นพันธุ์ไอ้ลายข้าวตอก
ลายข้าวตอก
ครับผม
ครับผมนี่ฮะ ตอนนี้เรื่องรายได้เป็นยังไงบ้างครับหลังจาก ลองเทียบดูตอนที่ปลูกมันสำปะหลังอย่างเดียวกับทำแบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้รู้สึกว่าถ้าเรา เก็บขายเราก็ได้ใช้ทุกวันนะครับ
ครับ
ได้ใช้ทุกวัน
ได้ใช้ทุกวันเลย
ครับผมยังกับมะเขือก็เก็บได้ขายเดี๋ยวถั่วก็ได้ขายแล้ว
ถือว่า ไม่ขาดมือเนาะ
ไม่ขาด
ไม่เหมือนกับมันสำปะหลังมันสำปะหลังคือ
อันเราต้องรอเป็นปี
รอเป็นปี
ครับผม
ผลผลิตได้แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวต่อเป็นปี
ได้แค่ครั้งเดียวถ้าเป็นผักแบบนี้ก็คือเราสามารถ
ครั้งนี้เราก็ได้ขายผักบุ้งจีน
เก็บทุกวัน
ผักบุ้งจีนก็ได้ขายไปหลายบาทแล้ว
ครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ฝาก ประมาณนี้ครับก็ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันฝั่งโน้นก็จะเป็นไก่นี่ก็จะเป็นต้นว่านะครับนี่ต้นมะเลือเวล่าเลยครับนี่กำลังออกดอก โอเคครับฝากไว้ประมาณนี้ครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับใคร หลายๆคนที่กำลังมองหาแปลงเกษตรนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตีกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel นะครับ วันนี้ทิ้งท้ายประมาณนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ